สวัสดีครับ จากที่เคยทิ้งท้ายไว้ตรงประเด็นตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้การคำใช้การอ้างอิงแบบทั้งคอลัมน์แบบนี้นะครับ จะทำให้ทำ Sumproduct มันทำงานช้านะครับอ่ะผมลองให้ดูเลยดีกว่า ตอนนี้ผมมี Sumproduct อยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม คอลัมน์นี้นะครับ ลองสักอันหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิก Copy ลงมา เห็นไหมครับว่าชะงักไปประมาณ สองสาม วินะครับ คือสเปคเครื่องผมผมก็มั่นใจแต่ว่าแรงพอตัวนะครับ แต่ว่าโดน Sumproduct เข้าไป Sumproduct แบบที่เลือกเลือกข้อมูลทั้งคอลัมน์แบบนี้เข้าไปก็ช้าได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เป็นห่วงในกรณีที่บางคนใช้เครื่องที่สเปคต่ำกว่าผมนะครับ ก็จะคำนวณช้ากว่าเดิมนะฮะ ทีนี้ที่เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ วิธีแก้นะครับ มันจะมีสองวิธีหลักๆเลย จริงๆมันก็เป็นวิมันมันเป็นวิธีเดียวกันนั่นแหละนะครับ วิธีแก้ก็คือเราจะต้องกำหนดช่วงให้มันตายตัว แต่ว่าเรากำหนดช่วงเฉพาะที่ใช้ก็พอนะครับ ก็คือการกำหนดช่วงข้อมูลอ่าอย่างแรกเป็นการกำหนดช่วงข้อมูลแบบตายตัวนะครับ ก็คืออย่างอย่างคอลัมน์ H เนี่ยนะครับ เราเขียนสูตร sum มาจากตารางนี้ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่น่าไม่น่าจะเยอะนะครับ ข้อมูลก็ไม่น่าจะเกินหมื่นบรรทัดอ่ะสมมุตินะ สมมุติว่าเรากรอกไปกรอกไปทั้งเดือนเลยอ่ะทั้งปีเลยอ่ะไม่เต็มเต็มเต็มที่อ่ะแค่หมื่น เราก็กำหนดให้มันนับ เปลี่ยนจากช่วงนี้ครับคอลัมน์ D เนี่ยทั้งคอลัมน์ให้เป็นตั้งแต่คอลัมน์เอ้ยตั้งแต่เซลล์ ดี สอง จนถึง D สุดท้ายไม่รู้นะครับ เอาเป็นสักหมื่นหนึ่งแล้วกัน นี่ประมาณนี้ครับ ดี สี่ จนถึง D หนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็กดล็อกไว้นะครับ คอลัมน์ B ก็เช่นกันนะครับ เปลี่ยนจากทั้งคอลัมน์ B เป็น บี สี่ จนถึง B อ่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ คอลัมน์ C ก็เช่นกัน เปลี่ยนจาก ซี สี่ จนถึง C หนึ่งหมื่น แล้วก็ล็อกไว้นะครับอ่ะคอยดูนะครับ คอยดูความแตกต่างของความเร็วนะอ่ะดับเบิลคลิกปุ๊บคำนวณเสร็จเลยครับ นี่ขนาดแค่แค่เปลี่ยนสูตรแค่คอลัมน์เดียวนะ แค่สามสิบเอ็ดแถวเองนะนะครับต่อมาก็ให้คอลัมน์นี้ให้ไปเปลี่ยนเองแล้วกันนะนะครับ ให้ไปเปลี่ยนเองแล้วกัน ผมทำให้ดูแค่อันเดียวพอนะครับ ส่วนคอลัมน์นี้นะครับ มันเหมาะสมมันมันมันอ้างอิงมาจากชีต Database นะครับ ทั้งคอลัมน์เลยนะครับ ทั้งคอลัมน์ K แล้วก็คอลัมน์ D นะครับ ในกรณีอย่างเงี้ยเราเดาไม่ถูกใช่ไหมครับว่า ในเดือนเดือนหนึ่งในการบันทึกครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีกี่บรรทัดนะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้ตัวช่วยด้วยการสร้างเป็น Dynamic Range Name นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนว่าผมเคยสร้างไว้หรือยัง อ่ะนี่ครับผมผมสร้างไปไว้แล้วครับผมสร้างแล้วลบออกจะได้ทำให้ดูใหม่นะครับ โอเค ลบออกไปนะครับ กลับมาที่ชีตนี้นะครับ ดูก่อนว่ามีคอลัมน์ไหนบ้างอ่ะ D กับ K มีสองคอลัมน์นะครับ เราสร้างแค่คอลัมน์เดียวก่อนนะครับอ่ะเข้าไปกลับไปที่คอลัมน์เอ้ยกลับไปที่ชีต Database นะครับ พิมพ์เท่ากับอ่า offset นะครับ ให้ผมแนะนำนะให้ offset ที่หัวตารางนะครับ ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็คอมมานะครับ row ให้ขยับลงมาหนึ่ง ศูนย์คอลัมน์นะครับ argument สามตัวนี้ก็จะได้จุด เค สอง นะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วความสูงล่ะนะครับ ความสูงของมันก็ height นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน count นะครับ ใช้ฟังก์ชันนับตัวเลขนะครับ เพราะว่าคอลัมน์ K ทั้งคอลัมน์เนี่ยเป็นตัวเลขนะครับ แต่ให้นับแค่ เค สอง จนถึง K อันเนี้ยหนึ่งศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดหก ถ้าใครไม่รู้จักวิธีเลือกโดยการกด Ctrl Shift Enter ก็พิมพ์ตามนี้ลงไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ล็อกไว้ด้วยนะครับอพอล็อกเสร็จแล้วก็วงเล็บปิดอ่ะปิดเลยนะครับ ฟังก์ชัน offset ถ้ามีแค่คอลัมน์เดียวนะครับ ตัวหลังไม่ต้องใส่นะครับอพอ enter เสร็จปุ๊บ ให้เรากลับไป copy นะครับ ให้เรากลับไป copy สูตรทั้งหมดรวมถึงเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊ก cancel ตรงนี้ออกไปนะครับ เข้าไปที่เมนู Formula แล้วก็ Name Manager นะครับ กดปุ่ม New แล้วก็พิมพ์ Database Date เอ่อ เอ เอ็ม ที นะครับ ผมชอบใช้เวลาผมตั้งชื่อนะ ผมชอบใช้ชื่อชีตไว้ข้างหน้า แล้วจะมีอาจจะมีเครื่องหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ต้องเป็นเครื่องหมายที่ไม่ไม่ต้องห้ามนะ แล้วก็ไม่ต้องวรรคนะครับ Database เอ เอ็ม ที ให้แทนสูตรนี้นะครับ ในช่อง refer to ของเก่าไม่รู้อะไรมั่งนะครับ ให้วางสูตรลงไปนะครับ แล้วก็กดโอเคอ่ะทีนี้ทวนสอบนะครับ เราคลิกที่ช่อง refer to ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูเส้นปะนะครับ ว่ามันล้อมรอบช่วงข้อมูลทั้งหมดหรือเปล่านะครับข้างล่างถูกต้องข้างบนถูกต้องอันนี้โอเคนะครับ แล้วก็ close ไปก่อนนะครับ คอลัมน์ M ลบไปเลย ไม่จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ส่วนส่วนคอลัมน์ D นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะ ถ้าสร้างอันนึงให้มันถูกต้องได้แล้วอ่ะ อีกอัน Copy ไปใช้เลยครับ แล้วเปลี่ยนเอานะครับ สูตรใน Database เอ เอ็ม ที นี้นะครับ ผม Copy ไป Copy สูตรทั้งหมดเลยจากช่อง Refer to นะครับ Copy ไป แล้วก็ไปกดปุ่ม New นะครับ ตรงวันที่ก็เปลี่ยนใส่ชื่อไป Data Base Date ช่อง refer to นะครับ ลบลบของเก่าให้หมดแล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดโอเคให้ผ่านไปก่อน ทีนี้นะครับวิธีการเปลี่ยน ก็คือผมแนะนำให้เปลี่ยนจุดอ้างอิงเลยง่ายกว่านะครับ อย่างช่อง refer to เนี่ยจุดอ้างอิงมัน เค หนึ่ง ใช่ไหม ผมแค่จะย้ายจากคอลัมน์ K มาเป็นคอลัมน์ D ผมก็เปลี่ยนจากตัว K เป็นตัว D เท่านี้เองครับ แล้วก็ติ๊กถูกทีหนึ่งก่อน แล้วก็มาลองคลิกในช่อง refer to นะครับ จะต้องได้เส้นประประมาณนี้นะครับ ทวนสอบนิดหน่อย ทั้งหมดไหมถูกต้องนะครับ นี่วิธีนี้ง่ายที่สุดครับ ขอให้สร้างได้อันนึงก็จบแล้วครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเอาจะจะนำมาใช้นะครับ คอลัมน์ K ก็คือคอลัมน์ เอ เอ็ม ที ใช่ไหม ลบของเดิมออกแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สาม นะครับ เรียกใช้ Database เอ เอ็ม ที นี่นะครับ Database คอลัมน์ D date ใช่ไหมอ่าลบของเก่าออกแล้วก็กด เอฟ สาม เรียกใช้ก็ date แล้วก็โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกทำงานขึ้นเยอะเลยเร็ว มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำที่จะสร้าง Dynamic Range Name ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องใช้ offset นะครับ ก็คือปรับตารางรับข้อมูลนั้นให้เป็น table นะครับ table ก็คืออยู่ในส่วนของ insert table นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ คลิกส่วนใดส่วนหนึ่งของตารางนะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ insert แล้วก็ table นะครับ ตรงที่ช่วงที่เป็นเนี่ยครับ insert table เนี่ยให้ make sure นะครับว่าเราไม่เอาหัวตารางที่มันเกินเป็นส่วนเกินมานะครับ เอาแค่ส่วนที่เราต้องใช้จริงๆนะครับ ก็คือตั้งแต่หัวตารางที่เราใส่สีไว้แล้วก็นี่ครับคลิกตรงนี้นะครับ ลากยาวลงมานะครับ คือหัวตารางจะต้องไม่มีการผสานเซลล์ จะต้องไม่มีการเว้นว่างอะไรอย่างเงี้ย คือขอให้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะ อันนี้ผมแนะนำวิธีที่ง่าย ก็คือจริงๆมันสร้างง่าย แต่ว่าข้อควรระวังมันก็เยอะตามนะครับ อันนี้ต้องไปศึกษาต่ออีกทีนึงนะครับ ถ้าจะบอกก็คือบอกไม่หมดหรอกนะครับ โอเค แล้วก็โอเค แล้วก็ติ๊กโอเคเลยครับ ทีนี้สีและรูปแบบก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ก็จะมีปุ่มเนี้ย ปุ่มไอ้ตรงมุมขวาล่างเนี่ย เราขยับขึ้นขยับลงได้นะครับ แต่อันที่จริงแล้วเวลาที่เรากรอกข้อมูลลงไปนะครับ สมมุตินะ ถ้าสมมุติเรากรอกข้อมูลลงไป อันนี้มันก็ขยับลงมาเองนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราลบออกไป มันไม่ขยับตาม มันไม่ มันไม่ลบ มันไม่ลดให้นะ มันมีแต่เพิ่มนะ มันไม่ มัน มันไม่มีลบ ถ้าเราจะลบต้องคลิกขวาแล้วก็ delete table row นะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเอา เวลานำไปใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูชื่อก่อนนะครับ เวลาเราสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราให้มาคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของ table แล้วก็เข้าไปที่ table design นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรง table name นี้นะฮะ อันนี้ผมไม่ขอเปลี่ยนแล้วกันนะ ถ้าเปลี่ยนก็คือพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชื่อลงไปแล้วก็ enter แค่นั้นจบครับ อ่ะ เรามาดูเอาวิธีการเอานำนำมาใช้แล้วกันนะครับ ถ้าเราจะเอา table มาใช้นะครับ เราจะต้องเรียกใช้แบบนี้นะฮะ อ่ะ ช่วงนี้เป็นคอลัมน์ D ใช่ไหม ลบออกไปนะครับ เราจำชื่อได้ว่า tab เราต้องพิมพ์ชื่อ table table ก่อนครับ table หนึ่งนะครับ แล้วก็กดแท็บ แล้วต้องตามด้วยคอลัมน์อะไรด้วยนะครับ ก่อนที่จะมีคอลัมน์อะไรให้เราพิมพ์เครื่องหมายวงเล็บปีกาลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยเลือกจำนวนเงินนะครับ กดแท็บอีกทีนึง แล้วก็วงเล็บปีกาปิด จะได้ตามนี้นะครับ อ่า ทีนี้ปัญหาตามมาเหมือนกันเลยก็คือคำช่วงข้อมูลไม่เท่ากันก็จะเกิดอะไรแบบนี้เป็นปกตินะครับ คอลัมน์ B ก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะครับ เปลี่ยนจาก B อ่าวันที่ใช่ไหม ก็พิมพ์ลบออกไปก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ table หนึ่งนะครับ เรียกใช้ table หนึ่ง ตามด้วยคอลัมน์ที่ชื่อวันที่นะครับ วงเล็บปีกาปิด เขาเรียกว่าปีกาไหม วงเล็บ bracket ไหม อ่า enter ให้ผ่านไปก่อน แล้วกลับมาแก้ตรงนี้อีกทีนะครับ สามอัน คอลัมน์ C ก็พิมพ์ table หนึ่งลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปีกา รับจ่าย อืม โอเค แล้วก็วงเล็บปีกาจบ โอเค ได้แล้วครับ เรียบร้อย อันนี้นะครับ ต้องขอเตือนเลยว่าถ้าเกิดว่าปรับเป็น table แล้วจะมาพิมพ์แบบอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เว้นบรรทัดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ดูช่วงข้อมูลด้วยว่ามัน มัน มันขยายหรือเปล่าเนี่ย ก็ขอให้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะ มันมีข้อควรระวังหลายอันเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ